ถ้วย มีไข่ สามฟอง จะมาทำเมนูนี้ครับง่ายๆแต่ก็ ทำยากอยู่ครับเขาเรียกว่าไข่ข้น ตีเข้าไปครับไข่ ชอบตีไข่ เออใครชอบตีไข่ก็มาทำนะครับเนี่ย ไข่ข้นเอาสองฟองพอเต็มถ้วยแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะครับแบบเอาแบบ original อันนี้เขาเรียกว่าผงปรุงรส ไม่ใช่ของลำประจำครัวนะครับผงปรุงรส original จริงๆเขาใส่แค่นั้นแต่ผมจะเพิ่มนี่ครับ เข้าไปสักหน่อยเพื่อความกลมกล่อม แล้วเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็บอกว่า ค่อยๆตี อย่าให้เกิดฟอง ตีให้ไข่เนียนๆเข้าไปเลยครับ เมนูง่ายๆบางทีก็อาจจะทำยาก เมนูยากๆอาจจะทำง่าย ตีให้เนื้อมันเนียนเลยนะครับไข่ขาวไข่แดงให้เข้ากันเนียนๆเลยนะครับ บางคนใช้ตะกร้อตี นี่ส้อม ค่อยๆตีครับ แล้วผมก็จะใส่ต้นหอมไปหน่อยครับ แค่นี้ครับไข่ข้น เดี๋ยวเอาไปลงกระทะ ว่ามันจะข้นหรือจะทอร์นาโด กระทะร้อนแล้วครับ หรือกระทะเดือด เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ไฟแรง ไข่ เทลงไปครับ เนี่ยไข่ข้นเริ่มร้อนนะครับรอเขาเซ็ตตัวแล้วสุก กลางให้สุกครับ เนี่ย นะกลางร่อนแล้วครับสุกแล้วครับ ไข่ข้นจริงๆก็แค่นี้ครับเนี่ยสุกแล้วครับเนี่ยร่อนละ หอมมากครับ เนี่ยโหร้อนแล้วครับปิดไฟ ก็ข้าวสวยร้อนๆตักใส่จานเลยนะครับเนี่ย ไข่ข้นครับเนี่ยลงจานเลยครับเนี่ยโอ้โหเห็นไหม นี่ครับ ง่ายๆอร่อยหอม ลองชิมให้น้ำลายไหลลองชิม นะครับต้องลองชิมชิมให้น้ำลายไหลเนี่ยไข่ข้น โอ้โหร้อน อืม ร้อนครับ แซ่บ เมนูง่ายๆนี่เลยอร่อยแล้วแซ่บตลาดแตกโหจิ๊จ๊าบตลาดแตกโหอีกคำอีกคำ อืม อร่อยจริงๆครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยแล้วครับ